สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี วันนี้นะครับอาจารย์ใหญ่กำลังสอนนักเรียนช่างนุชสวีเดน ฝึกหัดตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยถามลูกค้าดิ
ลูกค้าเอาทรงอะไรคะ ทรง ตำรวจทหารบ่
อ่าใช่
ใช่ใช่
ทรงตำรวจทหารนะ
ทรงนักเรียนเนาะ
หรือว่าทรงนักเรียนนั่นเอง
ได้
เอาสั้นๆหน่อย
สั้นๆ จับจับ
มาลุยเลย เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นั่นแหละใต้ขวัญอยู่ไหนหาขวัญให้เจอก่อน
ค่ะนี่ขวัญเขา
ต่ำกว่าขวัญเท่าไหร่
3 นิ้ว
จิกเลย คว่ำลงแล้วจิกลากลง ดี มา ดี นั่นแหละ
ต่ำไป
เอากระจิกมาใหม่ถ้ามันต่ำมันก็จิกใหม่ หรือมือเดียวก็พอมือซ้ายประคองหัวไว้ นั่นแหละดี ไป ดี ไปเล็งดู ซ้ายขวาสูงเท่ากันไหม ระวังหงายท้องด้วยนะ เอาทั้งกันไถทิ้งเลยถ้ามันเท่ากันแล้วอ่ะ ไถทิ้งเลย ไถไวๆเอาแปรงมาด้วย ตัดผมชายแปรงขาดมือไม่ได้นะ จะได้ปัดกวาดนะจะได้สะอาดจะได้เห็นไวๆมันจะได้จบงานไว จะได้ไปทำขั้นตอนอื่น ครับ ดี ไหลขึ้นเลย มันเด้อ ดี ไถถึงเส้นครับพี่น้อง เอาให้ถึงเส้น มาให้มันสะอาดทีเดียวมันจบจะได้ไม่ต้องมาวนหลายรอบเสียเวลา เวลามีน้อย ดี ดี ไถเร็วๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แค่ไถให้ตอมันขาดไถสะอาด จวดจวดจวดไปเลย นั่นแหละดี ดี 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 นั่นแหละ หลังใบหูไม่หมดเลยเหลืออยู่8เส้นน่ะตรงนั้นน่ะเนี่ย ดูดีๆสายตาสั้นยาวก็ไปใส่แว่น อย่ามาดำน้ำไม่ได้นะ
ใส่แว่นแล้วพี่จะอ้วก
หัวคนนะไม่ใช่หัวมัน
ใส่แว่นมาแล้วจะอ้วกอ้วกเมื่อวาน
ดี ดี นั่นแหละ ถอยกันโยกมาสุดเลย ถอยลงมาเลย สไลด์ขึ้นไปเซนหนึ่ง น้อยไปขึ้นไปอีก นั่นแหละไปรอบหัวเลย เดินมาเดินมา ก้าวขามา
ตรงนักเรียน ตรงทหารแล้วเปิดจ้ะ
ดี นั่นแหละดีสไลด์ไป
ตรงทหารตำรวจนะ
ดี สไลด์ขึ้นไป1เซน ดี ดี ไถย้อนขึ้นไปสิครับ ย้อนต่อไปเลย ลูดๆขึ้นไปเลยอ่ะ ดี ย้อนกลับมาดิย้อนกลับมา นั่นแหละ ทำนวณใช่ไหม
ไม่จริงแล้วไม่ทำอยู่แล้ว
ขั้นตอนที่1กำหนดความขาวขั้นตอนที่2ทำนวณ ดี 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 พอ เตะยกขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ลบเส้นออกดิเส้นข้างล่างนิดๆนั่นแหละ เดินมาเดินมาก้าวมา เดียว นั่นแหละ อย่าสูง เชื่อมกับ 0.5 ดี นั่นแหละ เอาไปเอาเบอร์1มา ยกเป็นฟันศูนย์ นั่นแหละสไลด์ขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง ไม่ใช่ไถตรงข้างบนบนนวลน่ะ สไลด์ขึ้นไปเส้นหนึ่ง ดี ไปรอบหัวเลยเร็วๆ ลูดลูดลูดขึ้นไปเลย นั่นแหละดี ผมผู้ชายก็เรียนผมหญิงก็เรียน หวังว่าคงไม่สับสนนะ เอาทุกอย่างเวลามีน้อย
อุตส่าห์บินมาไกล
สไลด์ขึ้นใหม่สไลด์ย้อนต่อใหม่ นั่นแหละไปเอาเบอร์2มา ดี ไถกลางหัวเลยเบอร์2อ่ะจับปัตตาเลี่ยนวิธี2ไถเริ่มต้นที่นู่นข้างๆนั่นแหละ ไถยาวๆลูดลงมาเลย ตรงกลางหัวกลางหัวขยับเข้ามาอีกขยับไปอีก มันยังไม่กลางเอาใหม่ นั่นแหละ ดี เอาเข้ามาอีกดิเข้ามาอีกดิตรง ยังไม่กลางขยับขยับลึกเข้าไปอีก อีก มันอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ไปวางใหม่ไปวางฝั่งนู้น นี่แหละกลางๆหัวประมาณนี้ ดี ยาวๆยาวๆยาวๆโค้งตามวิชา ไปแต่มือไม่ต้องไปทั้งหัว หัวเธอไม่ต้องไป acting เยอะขนาดนั้นหรอก ดี
เอียวตาม
ดี เดี๋ยวมันจะปวดเมื่อยไม่มีคนนวดให้เธอนะ ทีนี้ข้างหน้าไถสไลด์ลงมาเลย ไปยืนฝั่งนู้น สไลด์มาเลย สไลด์แล้วยก สไลด์มา
เนี่ย
ไถ ไม่ใช่ไถยกปลายผมขึ้นหน่อย ยกปลายใบมีดขึ้นหน่อย
อันฝั่งนี้ย้อนกลับนี่ไม่ใช่เหรออาจารย์
ไถเนี่ยไถแบบเนี้ยจำได้ไหม
อ๋อโอเค
เอาไถ ไถยกนิดนึง ถ้าเธอไม่ยกมันจะสั้นไปหมด เห็นไหม เอาไหม เออ เนี่ยไป ด้านข้างก็ไถเดี๋ยว นิดเดียว อ่ะ ดี ถ้าแนบมันจะสั้นเกินให้มันตั้งไว้ไม่ขึ้น เอาพอ ด้านข้างไถสไลด์ขึ้นนี่ข้าง นั่นแหละไปนิดเดียว พอแล้วพอแล้ว รอบๆหัวเลยไป มาไถฝั่งนี้ขึ้นเลย ดู นี่มันดูหนาอยู่ นั่นแหละดี เอาพอแล้วหวีมา หมดหน้าที่ของรองฟันแล้ว เอาหวีมาเก็บรายละเอียด จะไปวางปัตตาเลี่ยนทำไมล่ะครับหยิบปัตตาเลี่ยนมานะ เอาหวีขาวใหญ่สิครับพี่น้อง กูจะเอาแปรงวางไว้ที่แปรงวางเดินมา โอ้ยเอาจับหวีให้ถูก ใช้หวีด้านไหนตอบ ถ้ามีการไถขาวดำกลืนจะทรงอะไรก็แล้วแต่ให้ใช้หวีด้านถี่นะ จำไว้ตลอดชีวิตไถจับปัตตาเลี่ยนให้ถูกจับวิธีที่หนึ่ง ไป เก็บรายละเอียดไถ อันนั้นถอยหลังหวีไปเลยไปรอบหัวเลย มาเดินไป ดี นั่นแหละไป รอบหัวเลยดี หนึ่งสองสามพลิกหวีกลับด้วยนั่นแหละขูดนั่นแหละไถ ไป ดี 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 มันเลยหวีสอยออก สอยออก นั่นแหละไปรอบหัวเลย มันมีผมสามสีใช่ไหม มันอาจจะไม่เนียนเราต้องใช้หวีเชื่อม
ค่ะ
ดี ดีดี กลับไป อย่าไปลูดวางหวีนิ่งๆอย่าไปลูดหวีตักเข้าไปแล้วนิ่งๆเฉยๆตักนิ่งๆแล้วไถ ถ้าลูดมันจะไม่โดนเป้าอ่ะ มันไม่โดนเส้นผม ดี นี่ ตรงเนี้ย วีออกดิ ตัวเนี้ยตวัดขึ้นเลยตัวนี้ตวัดขึ้น ยาวตวัดขึ้น สไลด์สไลด์ขึ้นไปเลย โอเคไหม ไปฝั่งนู้นด้วยไปสไลด์ฝั่งนู้นด้วยทำเอง
หัวแกเป็นหลุมนะ ตรงนี้เป็นหลุม
ไม่ต้องตอกย้ำหรอกรู้อยู่ ไป วีออกวีออก วัด เออ ข้างบนนี้ปาดนิดนึงเอาลอยลอยปาดออกลอยลอยแล้วปาดนิดเดียวนิดเดียวเออ ตัดนิดเดียว ตัดนิดเดียว เออ ค่อยๆนิดเดียว นั่นแหละค่อยๆทำ คือต้องรักษาความยาวข้างหน้าไว้ใช่ไหมประมาณ1 ถึง 3 เซนนะข้างหน้า ทรงตำรวจทหารนะแล้วแต่เขาสั่งนะ แต่ส่วนมากก็จะเกินไม่เกิน2 เซนหรอกตำรวจทหารนะ4 เซนมันเป็นไปไม่ได้ มันยาวเกิน ดีตัดไป ดีสวยยัง
สวยละ
สวยแล้วก็พอเลิก มา ดี ตรงไหนไม่สวยก็เก็บรายละเอียดใช่ไหม บริเวณเนี่ยบริเวณเนี่ย จอนข้างหน้าเนี่ยก็ไถตั้งแต่ ใต้ใบหูขึ้นมา แล้วก็ตวัดเลี้ยวซ้าย ไถตรงๆแล้วก็เลี้ยวขวา ทำไปเลยซ้ายขวาทำเหมือนกัน มันสะอาดแล้วก็ไปอย่ายืนนาน เดี๋ยวตะคริวกินขาอีก นั่นแหละ ไป ดี ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวัน สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ ช่างนุชสวีเดนก็เดินทางมาเรียนตัดผมตัวต่อตัวกับช่างใหญ่นะ ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทมหาไม่ยากนะวันนี้เราก็มาตัดผมออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชน ที่วัดหนองใหญ่ช่างตู่นครศรีธรรมราชก็นั่งซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ เนี่ยช่างประดิษฐ์เนี่ย มาจาก ช่างบัณฑิตมาจาก สำโรง อากาศดีครับวันนี้ อากาศดี เย็นสบาย ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะ
อ้าว
ตัดผมยิ่งเก่งนะ ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆสวัสดีครับ
อ้าว
บ๊ายบาย
เสร็จแล้วค่ะ พอละ ฮะ มันอันนี้มันต้องเป็นใช้เป็นมีดโกนค่ะเราไม่ได้มีมีดโกนมาค่ะ แต่แบตเตอเลี่ยนได้แค่นี้ค่ะแต่มีดโกนเราไม่มีแล้วถ้าไม่งั้นเราต้องแปลว่าเป็นใช้มีดโกน
ตัวเล็กเอามาไหม
ตัวเล็กเอามาอยู่ลองดูไหมลองไถดูมันจะออกไหม
เอามาไถลองไถให้หน่อยดิ
มาค่ะ
ไถเลย
เดี๋ยวนะ ลองดูว่ามันจะออกไหม
เขาอยากให้มันสั้นกว่านั้นหน่อย
ไม่อยากให้มันมีตอ
เออใช่ นั่นแหละ
มันไม่นี่เลยค่ะอาจารย์
นั่นแหละได้แค่ไหนแค่นั้นไป
อืม